สวัสดีครับ วันนี้จะมาตรวจซ่อม เดรนน้ำทิ้ง LG Inverter นะครับ ตัวนี้นะครับสีดำนะครับ มันจะเป็น มอเตอร์ DC นะครับ มอเตอร์ DC ถ้าเป็น LG ที่ไม่ใช่ Inverter มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ใส่กันไม่ได้นะครับ คนละไฟ อันนี้ไฟ DC อันนี้ไฟ 220 นะครับ ตัวนี้ อาการปัญหาคือ ดึงแล้วไม่ปล่อยครับ ดึงแล้วล็อก นะครับ เวลาเรา ซักตำแหน่งแรกมันจะเป็นตำแหน่ง ซักนะครับ เวลาเราตัดไฟมันต้องดึงคืนนะครับ ถึงจะถูกต้อง พอตำแหน่ง ปล่อยน้ำมันก็จะดึงสุด เวลาเราตัดไฟเลี้ยงมันก็ต้องรีเซ็ตตัวเองไปอย่างนี้นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมัน ตัดไฟแล้วก็ยังล็อกแน่นนะครับ ไม่ปล่อย ก็ทำให้เครื่อง error นะครับ เดี๋ยวมา รื้อประกอบดูว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ตัวนี้จริงๆขั้วมันต่ำนะครับ ผมมาทำให้มันต่อไฟเช็คง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็เพื่อให้จำไฟง่าย ตัวนี้ไม่มีน็อตล็อกนะครับ ไม่มีน็อตล็อก เวลาเรารื้อประกอบก็ อันนี้ผมรื้อหลายรอบนะครับ ผมก็จะใช้ เครื่องมือก็อยู่มีแค่2ตัวนะครับ อันนี้ไขควงวัดไฟ ปากแบนเล็กนะครับ อันนี้ก็ไขควงแบนแค่นี้ครับ อันนี้ผมจะรื้อผมก็จะ มันเป็นตรงขั้วไฟครับ เราจี้ตัวนี้ครับแล้วบิด เนี่ยมันก็จะอ้าว แล้วตัวนี้เราก็มาปลดเงี่ยงนะครับปลดเงี่ยง มันก็จะมีเงี่ยงคล้องไว้อยู่ ก็บิดให้มันอ้าก่อนนะ พอเราปลดมันก็จะหลุดออก เอาด้านนี้ขึ้นนะครับเปิด พอเรา บิดตรงขั้วก่อนบิดแล้วก็มันเริ่มอ้าขึ้นแล้วก็มาปลดเงี่ยงรอบๆมันก็จะออกนะครับ แล้วก็จะไปดูข้างใน เอาด้านนี้ขึ้นนะเวลาเปิด มันก็จะเป็นเฟืองอย่างนี้ครับ มันจะต่างกันชัดเจนนะครับ กับเฟืองตัวนี้ใส่กันไม่ได้นะครับเนี่ยแบบนี้ เฟืองมันจะต่างกันเลยชัดเจน ใช้กันไม่ได้ครับ มอเตอร์นี่จะเป็นมอเตอร์สำเร็จครับมอเตอร์สำเร็จ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะเป็นมอเตอร์ที่เป็นล้อแม่เหล็กนะครับ เป็นล้อแม่เหล็ก ต่างกันสิ้นเชิงนะตัวนี้ อันนี้ เฟืองพวกนี้ เดี๋ยว จะมาบอกวิธีประกอบนะครับ เดี๋ยว จะให้เจอปัญหาก่อนนะครับเฟืองมันก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ ถ้าคนไม่เคยประกอบอาจจะงงนะครับเนี่ยประมาณนี้เฟือง ครับก็ประมาณ อันนี้6ตัวนะครับนี่ตัวนี้ตัวนี้จะปรับ น้ำหน้าคอนแทคครับ แล้วเราจะรื้อข้างในนี้นะครับเอาไขควงวัดไฟจิ้มตัวนี้ ครับ แล้วค่อยๆงัดนะครับแล้วก็งัด เพื่อมาตรวจซ่อมข้างใน มันก็จะออกมาไม่มีน็อตนะครับ เราก็จะเห็นเฟืองลูกเบี้ยว ครับ เฟืองลูกเบี้ยวนี้มันก็จะเวลาใช้งานจริงมันก็จะมาขบกับตัวนี้นะ ขบกับตัวนี้ เวลาเฟืองนี้มันวิ่งไปวิ่งมา เฟืองนี้เวลาวิ่งไปวิ่งมามันก็จะมาขบกับตัวนี้ ขบ ตัวนี้ก็จะไปดันหน้าคอนแทค ตัวนี้ครับ มันจะมีตำแหน่ง ตัดต่อ เฟืองนั้นก็จะมาดันตัวนี้นะครับ ที่ผม เจอปัญหาก็คือ ตัวนี้ คือมอเตอร์เดนต้อง มันจะเหมือนกันนะครับสองแบบทั้งสองแบบนี้คือ มอเตอร์ต้นกำลังกับโซลินอยด์อันนี้โซลินอยด์ตัวนี้ เป็นมอเตอร์โซลินอยด์โซลินอยด์ก็ทำหน้าที่ล็อกนะครับล็อกเพื่อไม่ให้มัน ไหลกลับนะครับส่วนมอเตอร์นี้ก็เป็นมอเตอร์กำลัง คือโซลินอยด์รุ่นนี้มันมีปัญหาเพราะว่า มันอาศัยแรงโน้มถ่วงครับตัวนี้ มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลง นะ ตัวนี้ เวลาทำงานตัวนี้มันจะมาดัน ขึ้นดันลง พอตัวนี้ มันไม่มีสปริงดันเพราะว่าเวลาทำงานเครื่องซักผ้ามันจะอยู่อย่างนี้นะครับอาศัยว่าเวลาตัดไฟแล้ว แผ่นเหล็กนี่มันก็จะดึงลงดึงตัวนี้ลงเพื่อปลดล็อกนะครับเพื่อปลดล็อก เนี่ย ถ้าเวลามันล็อกมันจะดันขึ้นแต่เวลาเราตัดไฟปุ๊บตัวนี้ เป็นแผ่นเหล็กมันก็จะทิ้งตัวลง ก็จะทำให้ล็อกเปิดนะครับ มันไม่มีสปริงนะมันอาศัยแรงโน้มถ่วงเพราะว่าเวลาทำงานมันจะอยู่นี่นะ พอตัวนี้ เมื่อตัดไฟแล้วไม่ลงมันก็จะล็อกค้างไว้อยู่ เวลาเราดึงตัวนี้ดึงยังไงไม่ออกนะครับมันไม่คืน เครื่องก็จะ error ฟ้องมอเตอร์มีปัญหาเพราะว่า โซลินอยด์เนี่ยมันไม่ดีดกลับนะครับถ้ามันดีดกลับมันต้องนี้ เนี่ยมันต้องต่ำลงนี้เวลาเราล็อกมันขึ้น เวลามันตัดไฟเริ่มต้นใหม่มันก็จะประมาณนี้ครับ ผมก็หาสาเหตุนะครับก็มาเจอปัญหา มันแผ่นเหล็กนี้มันมาเบียดข้างเนี่ย มันเบียดข้างพลาสติกนะครับ เบียดข้างพลาสติก ฝั่งนี้ห่างครับฝั่งนี้เบียดผมก็เอาไขควงนี้มา งัดนะ เพื่อไม่ให้มันเบียด คือแต่ก่อนเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงไม่สะดวกมันได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะมันฝืดครับ แต่ตอนนี้ผมก็ได้ซ่อมแล้ว ก็เจอสาเหตุตรงนี้มันเบียดนะครับนี่ เอาไขควงมางัดงัดเพื่อให้มันวิ่งขึ้นวิ่งลงสะดวก ฝั่งนี้ห่างแต่ฝั่งนี้แคบนะ ก็แก้ปัญหาเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ขึ้นลงสะดวก นะ อันนี้ก็ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตัวนี้ผมดูเฟืองมัน ตรงนี้ มันเหมือน ผมไม่รู้ว่าเขาออกแบบมาหรือว่าเขาหยิบมาผิดรุ่นนะตัวนี้มันจะเหมือนเป็นเฟืองไม่สุดนะอยู่ประมาณแค่นี้นะครับ อยู่ประมาณแค่นี้ผมก็เลยต้องเอา ใบเลื่อยมาฟันฟันให้มันเป็นเฟืองเท่ากันหมดนะครับ คือเดิมๆมันจะเป็นตรงนี้ที่มัน ไม่สุดนะครับเป็นคล้ายๆไม่รู้เขาออกแบบมาอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ว่าเวลามัน เราลูดขึ้นลูดลงเนี่ยมันติดขัดๆนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเฟืองไม่สุดนะตรงนี้ ผมก็เอาใบเลื่อย มา ฝานฝานให้มัน ตรงกันทุกซี่ เพราะเดิมๆตัวนี้มันจะปิดไว้นิดหนึ่งครับ ก็มีแก้2จุดนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นแรงเบียดเราก็เอานี้งัดเพื่อไม่ให้มัน ตัวนี้มันวิ่งขึ้นวิ่งลงสะดวก ให้มันวิ่งขึ้นวิ่งลงสะดวกเพราะมันไม่มีสปริงช่วยนะมันแค่อาศัยแรงโน้มถ่วงเวลาเราตัดไฟ เนี่ยพอมันอยู่ก้นเครื่องซักผ้าเนี่ยเป็นอย่างนี้ นะครับ คราวนี้เราจะมาประกอบคืนนะครับตัวนี้ เราก็เอานี้ใส่ก่อนครับ เฟือง เพราะเฟืองนี้มันก็จะมาครบเฟืองนี้ มันจะมี ร่องของมันอยู่นะตรงนี้ มีร่องของมัน ให้เราพวกนี้นะครับ พวกนี้เราอย่าไปใช้จระบีนะครับมันทำให้ฝืดนะครับผมใช้ นี่ครับวัสลีน นะครับ วัสลีนพวกนี้ทา หล่อลื่นนะครับเพราะว่า มันทำให้ไม่ฝืดนะครับถ้า เคยลองใช้จระบีแล้วมันเหนืดมากนะครับผมก็เลยล้างออกแล้วมาใช้วัสลีนมันจะลื่นดี นะครับ อย่างนี้ แล้วก็เฟืองนี้จะอยู่ข้างล่างตรงนี้ เฟืองนี้มันต้องหันด้านนี้ไว้ข้างล่างนะหันให้ถูกครับ อันนี้ ผมก็จะทำตำหนิไว้นี่ครับตัวนี้สำคัญนะครับตัวนี้ ตรงช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่ไม่ดันหน้าคอนแทค ให้เราขีดไว้ตรงกลางครับขีดไว้ตรงกลาง เพราะเวลาเราไปใส่ตัวนี้ นะครับ เราต้องเอาวางไว้อย่างนี้นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ตรงตำแหน่ง ต้องวางอย่างนี้ตรงกลางติดฝั่งนี้ไม่ได้ติดฝั่งนี้ไม่ได้ต้องไว้ตรงกลางนะครับ ถ้าเราไปติดฝั่งนี้หรือติดฝั่งนี้ ตำแหน่งมันจะไม่ได้บางทีมันดึงตัวนี้ดึงไม่สุดอาจจะดึงแค่นี้นะครับ หรือไม่ก็ไฟไม่ต่อกันเลยนะครับ ต้อง ตัวนี้สำคัญครับต้องให้มันอยู่ใน เนี่ยถ้าเราวางมันจะมีบ่าฝั่งนี้ให้เราเอาเมจิขีดไว้ตรงกลางก็ได้ถ้ามองยาก เวลาใส่ตัวนี้ให้มันอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวเราใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ มันจะมีตัวนี้เอาไปข้างล่างนะครับเพราะว่า มันจะมาเข้าเฟือง นี้ มันก็จะเข้าเฟืองครับ ถ้าหันข้างนี้มันจะเข้าไม่ได้ ต้องเอานี้ลงข้างล่าง มันก็จะเข้าอยู่ตัวนี้นะครับ ตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดก็คือตำแหน่งนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่ มันก็จะมีเสา รูคล้ายๆน็อตเนี่ยพวกนี้ อาจจะมืดหน่อย มันก็จะสวมเข้ารูพวกนี้รูพวกนี้รูพวกนี้ มันจะบล็อกตำแหน่งมันนะครับ สังเกตดูมันก็มีเสาหลักของมันพวกนี้ เสาเป็นหลักมาสวมเข้ารูนี้รูนี้ เพื่อบล็อกตำแหน่ง แล้วก็ใส่เข้าไป ถ้าลงตำแหน่งมันจะเข้าแป๊บเดียวนะครับ นี่เข้าแล้ว เราก็จะเห็นเฟืองนะครับ ตัวนี้ก็วิ่งออกไป แล้วเราก็มาใส่ตัวนี้ตัวนี้สำคัญนะครับตัวนี้ จริงๆมันต้องมีเสาอันนี้เลย อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เฟืองนี้ก็จะสวมลงไป ครับ แต่ถ้าเราใส่เสานี้มันจะใส่ตัวนี้ยากเพราะว่าตัวนี้มันโดน ขั้วไฟดีดอยู่ ตัวนี้อย่างผมบอกครับให้ ตั้ง ไว้ตรงกลางตัวนี้ เนี่ยเราจะเห็นขั้วทองแดง ขั้วไฟทองแดงตัวนี้ให้เราเอาไว้ตรง กลางระหว่างนี้ นะ ตรงกลาง แล้วก็อันนี้มันก็จะมีบ่าของมันเราต้องหมุน อันนี้ต้องสุดนะก่อนนะครับอันดับแรก ผลักมาให้นี้ให้สุดแล้วก็อันนี้ใส่ ต้องตั้งอันนี้ให้กลางก่อน แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆถ้ามันลงมันจะเรียบเลยครับ เนี่ย มันจะแนบสนิทเลยถ้ามันถูกเหลี่ยมมัน ตั้งอย่างนี้ครับเรียบ ไม่งั้นมันจะค้ำ อันนี้ผลักสุดอันนี้ไม่ได้ ต้องเอาใหม่ เดี๋ยวตำแหน่งเครื่องต้องเคลียร์ใหม่ เพราะว่าตัวนี้สำคัญมากถ้าตั้งไม่ถูกแล้วมัน มีปัญหา แล้วก็อันนี้ค่อยๆเอามือกดนี่ไว้กันมันเลื่อน ขยับ นะครับเรียบละ ถ้าไม่ถูกเหลี่ยมมันจะเรียบนะ แล้วค่อยเอาตัวนี้ใส่ ตัวนี้ใส่ ครับส่วนนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ คราวนี้เรามาเอาส่วนนี้ครับส่วนนี้ ตัวนี้มันก็จะมา รับกำลังจากมอเตอร์เวลาเราใส่ตัวนี้ รับกำลังจากมอเตอร์ ตัวนี้สำคัญนะครับตัวนี้ต้องใส่ให้ถูก เอาด้านนี้คว่ำลงนะครับเราเห็นเดือยนี้ไหมนี่ มันจะมีเดือยใหญ่กับเดือยเล็กเอาเดือยใหญ่มาเข้ามุมนี้ครับมุมนี้ ตัวนี้สำคัญมาก ตรงนี้นะครับถ้าเอาไว้ตำแหน่งอื่น ตัวนี้มันจะสูงพอสูงแล้วมันจะบีบมอเตอร์ไม่หมุนนะครับตัวนี้ เราเห็นเดือยนี่เอามาใส่ นี่ครับ มันจะมีเดือยให้เอามาตรงนี้ตรงรูน็อตรูน็อต คล้ายๆรูน็อตแต่ตัวนี้เอามาใส่ตรงนี้นะครับใส่ตำแหน่งอื่นไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีผลกับตัวนี้ครับตัวเฟืองนี้ให้เอาใส่ล็อก ตำแหน่งนี้ คว่ำลงครับคว่ำสีดำ นะครับคว่ำสีดำลง แล้วก็ เฟืองสามเฟืองนี้ เฟืองสีดำมันก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ครับเอาสีดำขึ้น ครับ นี่ถ้าเราใส่เฟืองนี้ผิดมันจะสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นแล้วมันจะไปเบียดเนี่ยต้องเรียบเท่ากันนะครับถ้าตัวนี้สูงแสดงว่าใส่ขานี้ผิดตำแหน่งต้องให้มันมาทางนี้ถ้าเราขาทางนี้มาทางนี้เฟืองนี้จะสูงแล้วมันจะไม่เสมอกัน ทำให้มอเตอร์ไม่หมุนนะครับ ตัวนี้3ตัวมันจะคล้ายๆกันนะครับ ให้เราสังเกต มันจะมีตัวนี้ รูใหญ่ รูกลางใหญ่สองอันนี้รูกลางเล็กเท่ากัน รูเท่ากันอันนี้รูใหญ่ รูใหญ่มันคือของตัวนี้ ของตัวนี้ เนี่ยมันคือของตัวนี้นะรูใหญ่ ส่วนตัวนี้รูเท่ากันให้เราสังเกตมันจะมี ด้านเรียบ อันนี้ด้านเรียบนะด้านเรียบ กับด้านไม่เรียบนะครับ เรามาดูถ้าอันนี้มันต้องใส่ทีหลังตัวนี้ ถอดเฟืองดำออก ตัวนี้มันก็เป็นสปริงนะครับ อันนี้ผมก็ได้แก้คือ ยืดสปริงตัวนี้นะครับ มันก็แค่ดึงออกแล้วก็ยืดสปริงแล้วก็ หมุนหามุมประกบเข้า เพราะว่า มันจะช่วยดีดนะครับตัวนี้ ผมก็ได้ยืดสปริงก็ใส่เข้าไปแล้ว เวลามันล็อกมันก็จะนะครับ เวลาโซลินอยด์มันล็อก ตัวนี้มันก็จะเป็นบ่า แล้วก็เวลาโซลินอยด์ดัน ตัวนี้มันก็จะล็อก มันก็จะ ล็อกตัวนี้ ให้เป็นตัวเดียวกัน เพื่อไม่ให้มันไหลกลับนะครับ เพราะโซลินอยด์มันกดนี่ตัวนี้ มันจะคว่ำลงนะครับ ออกตัวนี้คว่ำลงตัวนี้ มาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ เอาด้านเรียบนะครับ ด้านเรียบนี่มันจะพอดีกับตัวนี้เลยนะครับ ถ้าเราเผลอเอาตัวนี้ใส่ มันจะใส่ไม่ได้ นะครับนี่ครับ ตรงนี้มันจะเข้ากันไม่ได้ เฟืองมันคล้ายๆกัน แต่มันขาดอยู่นิดหนึ่ง เพราะตัวนี้มันต้องอยู่บน ตัวนี้อยู่ล่าง นะครับ พอเฟืองเข้ามามันจะเข้าพอดี นะครับ เข้าพอดี แต่พอเราเอาเฟืองตัวนี้ใส่ มันจะไม่เข้าเลย มันครบไม่ครบกันนะครับ แต่อยู่ที่เดียวกันนะครับ แต่ว่าคน อันนี้อยู่ล่างนะอันนี้อยู่ล่าง ให้แบบนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นมอเตอร์ต้นกำลังนะครับ ต้องเรียก ต้องใส่ตัวนี้ก่อน เอาสีดำขึ้นครับ เนี่ยตัวนี้ต้องเรียบเท่ากัน อันนี้สำคัญนะ ไม่งั้นมอเตอร์จะไม่หมุน ถ้ามันตัวนี้สูงก็อย่างที่ผมบอกต้องหัน ให้เดือยนี้มาทางนี้นะครับ เดือยขาวๆแล้ว ตัวนี้ มันก็จะสวมกับตัวนี้ แต่ว่า เราเห็นข้างล่างมันจะเป็นเวาให้มาใส่ตัวนี้ นี่เวา นะครับประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้ ก็สวมลงไป มันก็จะมาขับตัวนี้ เฟืองตัวนี้ก็จะมาขับตัวนี้นะครับ คราวนี้มันก็จะถึงกันหมดเลย มันก็จะถึงกันหมดเลย เฟืองตัวนี้ก็จะมาขับเฟืองนี้นะครับเวลาใส่ ให้เป็นลักษณะนี้ครับ ส่วนตัวนี้ มันก็จะมีเดือยตัวนี้เราก็มาสวมเข้ารูนี้นะครับ แล้วก็ประกบกันเลย นะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็ผลักมาสุดก่อน ที่ใส่ก็ค่อยๆใส่ นะครับเอาเดือยนี้สวมเข้ารูนี้นะครับ ตรง ตัวนี้มันก็จะมาขับตรงมอเตอร์อีก ครับถ้าเข้าล็อกมันก็จะเป็นนี้ เดี๋ยวเราจะมาเช็คว่า ใช้ได้ไหม ต้องประมาณนี้ ต้องดึงเข้าดึงออกได้นะ เช็คไฟกันครับ เรามาดูว่าที่เราประกอบไปนี้มัน ถูกตำแหน่งไหมครับอันดับแรกให้เราวัดค่าโอห์มก่อนนะครับ ต้องดึงให้สุดก่อนนะครับอันนี้ขั้วลบนะครับ อันนี้ ต้องได้14โอห์มนะครับตำแหน่งนี้ก็ได้ ประมาณ14-15ต้องขึ้นค่านะครับตรงนี้ ถ้าเราใส่ตำแหน่งไม่ถูกตัวนี้อาจจะบางช่วงมัน จะมีค่าโอห์มนะครับ คราวนี้เราก็มาป้อนไฟนะครับไฟ12โวลต์นะครับ อันนี้ขั้วบวกขั้วลบครับอันนี้ตำแหน่งซักตำแหน่งปล่อยน้ำนะครับเราจะลองตำแหน่งซักก่อน นี่ครับอันนี้ถูกตำแหน่งนะครับขีดขีดนี่ จะประมาณนี้ อันนี้จะลองปิดไฟว่ามันคืนไหม อย่างนี้ถูกนะครับเวลาเราตัดไฟเครื่องจะรีเซ็ตตัวเอง นี่ต่อไฟ ปล่อยไฟ ขายแล้ว อาจจะมุมมันไม่ได้ครับงัดกัน นี่ปกติครับคราวนี้เราแบบมันจะลอง ปล่อยน้ำทิ้งครับ3ตัวเลย ดึงสุดนะครับปล่อยน้ำทิ้งลองตัดไฟ อย่างนี้ครับ ตัดไฟต้องรีเซ็ตตัวเอง นี่ครับ โอเค ตำแหน่งซักตำแหน่งซัก นะครับขีดไม่ตรง ลองถอดวัดรีเซ็ตตัวเอง ครับโอเค อย่างนี้ถูกต้องนะครับ นี้ผ่านนะครับ เอาไปใช้งานได้ครับถ้าแบบนี้นะครับ เราแก้ไขก็คือแก้ตรง โซลินอยด์ที่มันขึ้นลงไม่สะดวกกับแก้เฟืองตัวนี้นะครับ อย่างอื่นก็ใส่ให้ถูกตำแหน่งก็ใช้ได้นะครับตัวนี้ เดน DC เครื่องซักผ้า LG Inverter นะครับตัวนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเท่านี้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับหลายท่านนะครับในการนำไปตรวจซ่อมเช็คนะครับแก้ไข เพราะตัวนี้มันก็หลายตังค์นะครับแพงกว่า ตัวนี้นะครับเท่าตัวนะครับ ตัวนี้อินเวอร์เตอร์ ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ